วันนี้เรามาอยู่ใน map Fisch ครับผมโอ้โหถือโอกาสเข้ามานะทุกคนเพราะว่าเห็นแบบคนเล่นแบบ สามสี่ หมื่นนะบางทีทะลุไป หกหมื่นเลยนะทุกคนและข้างหลังผมมี rainbow ด้วยคืออะไรเนี่ยนะครับต้องบอกว่างงไปหมดไม่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างล่าสุดก็มีนี่เลยนะเป็นตลาดพาซ่าใช่ไหม trade แลกเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยมั้งทุกคนแบบซื้อของสกรีนเบ็ดอะไรลองเข้าไปดูอันนี้เนี่ยผมก็ยังงงๆอยู่นะซึ่งแน่นอนทุกคนคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปแบบว่ากลับมารื้อฟื้นความทรงจำนิดนึงแต่ว่า ต่อให้รื้อฟื้นเดี๋ยวอะไรเนี่ย <laughs> เมื่อกี้พี่ดาวตกได้หรอนะครับต่อให้รื้อฟื้นไปเนี่ยก็ไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเดิมทีเนี่ยมีโลกสองใช่ไหมแต่ตอนนี้โลกสองเนี่ยเขาเอาออกไปแล้วหลายๆอย่างเนี่ยก็เปลี่ยนไปนะครับแต่ว่าเอาสิ่งที่ผมว่าหลายๆคนน่าจะแบบ <laughs> ไอ้ปลาตัวนี้ยังอยู่อีกเนี่ยแต่ผมว่ามีหนึ่งสิ่งที่ทุกคนเนี่ยน่าจะอยากรู้ครับก็คือ aquarium นะครับเท่าที่ผมสังเกตเนี่ยให้เราเนี่ยนำปลานะครับไปใส่แล้วเราก็ทำการแบบอยู่ในเกมหรือจะ เอ เอฟ เค ก็ได้เนี่ยเราจะได้รางวัลครับเป็นเงินหรือเลเวลนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของอาหารปลาด้วยอาหารปลาคืออะไรครับอาหารปลาเนี่ยเวลาเราซื้อใช่ไหมเขาจะบวกค่านี่ครับบวกค่าเงินต่อชั่วโมงกับค่าเลเวลเนี่ยเพิ่มขึ้นไปนะครับในการที่เราจะใส่ปลาได้เนี่ยก็คือให้เราเนี่ยทำการถือปลาใช่ไหมแล้วกดไปที่ช่องเลยครับเดี๋ยวลองใส่สกายไลน์ให้ดูนะทุกคนนะครับเห็นไหมเขาจะขึ้นว่าบวกนะถ้าเราแบบมีช่องว่างนะครับแล้วเราก็ใส่เข้าไปปึ๊บนี่ของผมเนี่ยจะอยู่ที่แบบตัวเดียวนะสามแสนนะครับแล้วก็ได้เลเวล สองแสนห้าหมื่น อันนี้เราก็ต้องรอนะทุกคนนะครับเขาจะขึ้นเลยว่าทั้งหมดเนี่ยรวมของเรานะปลาที่เราใส่ไปเนี่ยภายในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเขาจะผลิตเงินให้เราเท่าไหร่ของผมเนี่ยก็ ห้าแสนนะครับ ห้าแสนแปดหมื่น กับเลเวลอีก สามแสน ถามว่าเยอะไหมก็ ก็ได้แหละทุกคนคือมันเป็นรางวัล เอ เอฟ เค นะก็ยังไงก็คุ้มอะนะแล้วก็วิธีการขยายเนี่ยให้เรานำเงินนะครับช่องนะครับใส่ปลาเพิ่มเราก็จะได้แบบเลเวลที่เพิ่มขึ้นไปในส่วนของปลาใส่ตัวไหนดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนสกายล่าเนี่ยน่าจะแบบได้คุ้มๆเลยนะอย่างที่บอกไปนะครับในการที่เราจะเพิ่มตัวเลขเงินให้ได้เยอะเนี่ยเท่าที่ผมสังเกตเนี่ยต้องติดสถานะที่คูณเงินนั่นเองสถานะไหนก็ได้ทุกคนที่คูณเงินแพงๆอ่ะผมก็ไม่ชัวร์ว่าตอนนี้สถานะไหนคูณเงินแพงที่สุดนะครับเราอาจจะเอาสถานะนี้ก็ได้ทุกคนอ่าเป็นสถานะสวรรค์เพราะฉะนั้นสำหรับผู้เล่นเก่าที่มีปลาแบบโหดๆแรๆแบบแพงๆเนี่ยทุกคนก็นำเอามาใส่นะแนะนำเป็นเอฟเฟกต์ที่มีคูณเงินนะครับเราจะได้แบบเนี่ยค่าเงินต่อวิเนี่ยค่อนข้างเยอะเนี่ยอย่างมังกรตัวเนี้ยเนี่ยตอนนั้นที่แบบว่าที่ผมเล่นแบบตะกอนเลยนะตอนนั้นเขาตกได้ง่ายมากนะผมตกมาเยอะมากเนี่ยคูณแบบได้เงินแล้วก็เวลเยอะมากทุกคนแล้วก็ต่อให้เป็นตัวเหมือนกันเนี่ยน้ำนงน้ำหนักนี่ก็มีผลนะทุกคนเอ็กฟงเอฟเฟกมีหมดนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราใส่เราก็คอยดูแล้วกันว่าตัวไหนได้เงินเยอะและแน่นอนว่าใส่ซ้ำได้ไหมใส่ซ้ำได้นะแต่เขาจะลดเอ่อ stat การแบบบวกเงินอะไรเงี้ยลบแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่เงินกับเลเวลนะทุกคนเห็นไหมเราจะได้ของข้างล่างด้วยนะครับก็จะมีแบบพวกเหยื่อมีโทเทมอันนี้อะไรเนี่ยน้ำยาอะไรเนี่ย มีควันโอ้โหได้นี่ด้วยทุกคนโทเทมอุกกาบาตอันนี้ของ craft นี่อันนี้ของรีวัน นี่มีได้นี่ด้วยนะทุกคนแต่อันนี้ผมน่าจะมีเยอะแล้วล่ะเดี๋ยวมีหัวฉลามหัวฉลามไว้ทำอะไรเนี่ยอ๋อเป็นเหยื่อนะทุกคนส่วนมากก็จะเป็นพวกเหยื่ออะไรเงี้ยแต่ก็อาจจะมีแบบของแบบดีๆแรๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรากดเข้ามาดูใน aquarium นิดนึงนะครับก็คือกดตรงนี้นะทุกคนเห็นไหม aquarium ของฉันนี่เลยปลาของผมเนี่ยก็จะไปแบบแออัดกันนิดนึงนะอันนั้นน่าจะเป็นคาเคนมะ คาเคนติดสวรรค์แล้วก็ผมใส่ไอ้นี่ด้วยปลาแบบมงกุฎและแน่นอนทุกคนการที่เราเข้ามาในตลาดเนี่ยเราสามารถที่จะวางของขายได้นะครับหาตั้งร้านว่างๆอ่ะทุกคนเราก็ใส่ไปเลยนะว่าเราเนี่ยอยากจะแบบขายอะไรส่วนมากก็มีแบบพวกสกีแล้วก็เป็นเรือหรือจะเป็น bubble นะทุกคนแล้วเราจะหาเหรียญแบบเอาไปซื้อร้านค้าจากคนอื่นได้ยังไงเราก็แค่แบบเนี่ยต้องฟาร์มเงินทุกคนฟาร์มเงินดีก็คือฟาร์มตรงนี้นะเพราะที่ผมสังเกตนะครับหรือไม่ก็ขายของ ยืน เอ เอฟ เค ได้นะแต่เนี่ยผมอยากได้ตัวนี้มากเลยในตอนเนี้ยผมขี้เกียจไปตกเองนะครับตัวนี้เนี่ยเขาเป็นส่วนประกอบนะครับในการ craft เบ็ดกีตาร์ซึ่งเบ็ดกีตาร์เนี่ยค่อนข้างตึงใช้ได้เลยทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนข้อมูลที่ผมแบบรู้นะคือก็เพิ่งกลับมาเล่นครับผมก็ยังงงๆอ่ะเพราะว่าเขาก็ไปไกลกว่าที่ผมคิดอะนะผมก็ไม่ได้เล่นแบบ กันนานอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นเอ่อแนะนำแล้วกันนะครับสำหรับแบบผู้เล่นเก่าหรือผู้เล่นใหม่อะไรเงี้ยยังงงๆกับระบบ aquarium นะครับแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูจุดฟาร์มด้วยทุกคนอ่าเดี๋ยวนะผมเสกเรือก่อนนี่เรือลำนี้เลยมาแต่ว่าเดี๋ยวพามาดูร้านนี้ก่อนถามว่ามีพวกอะไรหรอก็โทเทมส่วนมากนะ reset ได้ด้วยนะทุกคนผมลองซื้อ shiny ไป totem shiny ไม่เคยเห็นก็เลยลองซื้อติดไว้นะครับอ่ะเดี๋ยวลองอันนี้ด้วย ส่วนมากก็เป็นแบบโทเทมเลยอ่ะ นะครับ reset ได้วันละครั้งนะแต่ใช้ Robux ก็ได้ทุกคนเห็นไหมเขาจะมีเลขอยู่ว่าเราจะแบบรีได้กี่ครั้งเดี๋ยวเราไปดูเกาะที่แบบหลายๆคนเนี่ยน่าจะใช้แบบฟาร์มเงินนะครับก็คือตรงนี้เดี๋ยวนะเกาะเขาหายไปไหนนี่ครับชื่อเป็นประมาณนี้นะอันนี้เป็นจุดฟาร์มเงินที่น่าจะดีที่สุดที่เขาแบบแนะนำกันมามีปลาแบบ exotic อยู่ ลองตกหน่อยลอง warm นี่ mythic ไปเลยมัม นี่เห็นบ้านทุกคนผมเพิ่งตกเลยนะครั้งแรกสำหรับปลาในเกาะนี้ไม่รู้ว่ามีตัวแบบ secret หรือเปล่านะแต่ exotic เป็นประมาณนี้ทุกคนเป็นเหมือนฉลามหัวค้อนนะหน้าตาของเขาก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเนี่ยผมจะลองเอาไปแบบไปเช็คราคาให้ทุกคนดูนะครับว่าคุ้มหรือเปล่าแล้วก็ตัว mythic ด้วยนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะได้เท่าไหร่ปุ๊บอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน เดี๋ยวโอ้โหทำไมน้อยจังปกติเราเล่นขายกันเป็นตัวเป็นล้าน สามสี่หมื่นบ้าแต่ก่อนที่เราแบบเน้นตกเดี๋ยวเรามาดูปลา mythic กันบ้างว่าจะแบบราคาเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นไม่ต่างจาก exotic เท่าไหร่เลยนะหรืออาจจะแบบน้ำหนักน้อยเกินไปหรือเปล่านะสำหรับฉลามตัวนั้นอะแต่ถ้าเป็นจุดเก่าแต่ก่อนนี่ก็สามสี่ห้าหมื่นตัวเป็นแสนแล้วนะแต่ก่อนเราตกกันเป็นตัวเป็นแสนแล้วป่ะทุกคนเดี๋ยวผมลองเช็คตัวเก่าๆหน่อยไหมอย่างสกายล่าตัวนี้นี่ที่ผมไปปั้นมานะตัวนี้เนี่ยไปเกาะมหาสมบัตินะครับน้ำหนักก็เลยเยอะความจริงเยอะกว่านี้นะแต่แบบต้องแบบใช้ดวงอะนะทุกคน น่าจะเป็นแบบทำจากคลิปเก่าทุกคนต้องไปหาดูนะผมก็ลืมไปละ นี่ โอ้โหเก้าแสนเองอะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าตอนนี้อะไรแพงมากอ่ะอย่างตัวนี้วาฬตัวนี้สวยมากนะทุกคนดูโอ้โหสียังเดือด แต่สี่หมื่นโอ้สวยขนาดนี้สี่หมื่นทุกคนดู เห็นปะ ทุกคนอาจจะคิดถึงเอ่อเนสซีสัตว์เลี้ยงในตำนานลองดูซิ สามหมื่น <laughs> ทำไมราคามัน ไล่หล่ออย่างเงี้ย โอ้ไล่หล่อจัดเลยทุกคนเนสซีใช้ดีโอ้โหสี่พันเนสซีเหลือราคาสี่พันใส่ในตู้ก็ไม่คุ้มนะทุกคนความจริงนะผมว่าจะใส่ในตู้เหมือนกันแต่แบบ ไม่คุ้มไงแล้วก็เดี๋ยวพามาแวะตรงนี้นิดนึงนะครับอันนี้เนี่ยเป็นจุดฟาร์มสำหรับแบบผู้เล่นใหม่เลยนะครับน่าจะคุ้มที่สุดนะครับนี่เราจะมีแครอทตรงนี้แล้วก็จะมีเหมือนเป็นโพรงนะทุกคนอันนี้เนี่ยอยู่ที่เกาะเห็ดเนี่ยแล้วเรากดเข้าไปตรงนี้นี่ โอ้ my god <laughs> เขาจะมีนี่ครับเป็นเบ็ดแครอทตรงนี้ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับเราสามารถมาซื้อได้เลยนะแล้วก็ตก stat เป็นยังไงครับ stat ดีมากนะคือเบ็ดแครอทเนี่ยผมเคยซื้อตั้งแต่แบบนู่นเลยนะ สมัยโลกสองอ่ะแล้วผมก็ enchant นี้ไว้ซึ่ง enchant นี้เป็น enchant ที่แบบพ่วงกับเบ็ดกีตาร์นะทุกคน <laughs> ผมก็เลยแบบแหมสบายๆเลยนะอันนี้ครับเราก็สามารถตกได้เลยนะอันนี้เป็นสำหรับผู้เล่นใหม่อยากฟาร์มสำหรับ stat ก็นี่ทุกคนรู้ speed แปดสิบห้า luck หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ control ศูนย์จุดหนึ่งห้า ปลาไม่ดิ้นยี่สิบห้านะครับแล้วก็รับน้ำหนักได้ หมื่น นะส่วนเหยื่อที่แนะนำก็เหยื่อสาหร่ายก็ได้นะหรือเหยื่อไหนก็ได้ทุกคนที่บวกค่า root speed นะครับสักสิบห้าอะไรเงี้ยเราจะได้แบบหย่อนปุ๊บแล้วปลาก็กินปั๊บเลยจะได้แบบเร็วๆรัวๆอันนี้เขามีแบ่งแยกหมวดหมู่แล้วเนี่ยอย่างเอ่อหนอนตรงนี้ก็ได้นะทุกคนถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะทุกคนไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปวิดีโอหน้า